คุณผู้ชมที่ติดตามเพจ BizKlass ไปเล็กมนชัยนะครับเมื่อสักครู่คุยกับอาจารย์วิโรจน์แล้วนะครับถึง passion ที่มีเกี่ยวกับไวน์ตั้งแต่บริบทของไวน์ตั้งแต่34 ปี 10 ปีก่อน จนถึงปัจจุบันแต่วันนี้ผมมาคุยกับนักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่งที่เขาทำธุรกิจไวน์ ที่ไวน์ไม่ใช่แค่ไวน์แต่มันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวคุยกับเขาหน่อยนะครับ คุณไม้-รติ ลี้ตระกูลเจ้าของแบรนด์ Wine Life นะครับ
ครับผม
ทำไมต้อง Wine Life
Wine Life ทำไมต้อง Wine Life ใช่ไหมจริงๆแล้วชื่อของ Wine Life เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วธุรกิจเนี่ยเริ่มต้นคือ Wine เนี่ยพอคนพูดถึง Wine เนี่ยมันจะมองถึงความแบบว่ามันซับซ้อนมันดู
หรูหราฟู่ฟ้า
หรูหราฟู่ฟ้ามันดูเข้าถึงยากนะอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเริ่มต้นเดิมทีคือเราเริ่มจากธุรกิจคือเราทำกันในครอบครัวนะเราเริ่มต้นจากการได้ดื่มไวน์ที่บ้าน
อืมอืม ฮะฮะ
ดื่มไวน์ที่บ้านเราก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเฮ้ยไวน์เป็นยังไงทานกับอะไรแล้วอร่อยทานแล้วมันเป็นยังไงได้รสชาติอะไรได้กลิ่นอะไรผลไม้อะไร
วิจารณ์ไวน์นี่คือกิจกรรมครอบครัว
อ๋อมันเป็นกิจกรรมที่เขาไม่ทำกันเหรอครับ <laughs> โอเคคือ
คือคงมีไม่กี่ครอบครัวล่ะที่นั่งถกกันเรื่องไวน์
ใช่ใช่
คุณไม้เป็นหนึ่งในนั้น
ครับครับ
อ่า
โอเค คือจริงๆมันก็เป็นกิจกรรมที่ทำกันมันก็สนุกนะหมายถึงว่าทุกคนอินเพราะฉะนั้นคือ wine มันเป็นอะไรที่มันเป็น passion เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมจะต้องเป็น Wine Life คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรานั่งคุยกันในครอบครัวแล้วเนี่ย
อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคุยกันไปเรื่อยๆเรา
ฮะฮะ
เล่ากันเราเหมือนเราได้ ประสบการณ์ใหม่ๆกันในครอบครัวคราวนี้เราอยากจะให้ทำยังไงให้ สิ่งที่คนดูว่ามันยากไวน์มันเข้าถึงยากเนี่ยมันเข้าถึงกับคนทั่วไปได้อย่างง่ายๆอย่างง่ายที่สุดเข้ากับเกี่ยวข้องกับทุกๆคนในการใช้ชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นเราต้องการให้มันแบบไลฟ์เข้าไปสู่ในชีวิตของทุกๆคน
อืม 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 อันนี้คือคอนเซปต์ของมันแต่ทำจริงๆทำจริงๆหรือ
ใช่
execution ของมันจริงๆมันคืออะไร
จริงๆเราเริ่มต้นจากการทำอีเวนต์ก่อนเราเริ่มต้นการทำอีเวนต์ในบริษัทรูปแบบหนึ่งคราวนี้ในตัวของ
ฮะ
Wine Life เนี่ยเราเริ่มต้นจากการที่เรามีกลุ่มเขาเรียกว่าแฟนคลับที่ติดตามงานผลงานนะของกลุ่มคนที่เขารักไวน์เขาติดตามดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างที่มันเคลื่อนไหวในวงการไวน์เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี
ฮะ
wine icon อยู่แล้วคือทางของคุณพ่อที่เขาทำ เพราะไวน์เนี่ยเวลาเขาเรียกว่าเวลาคนที่เขาจะเลือกดื่มเนี่ยปกติว่ามันยากนะมันยากที่คนเราคนคนหนึ่งจะไป เลือกดื่มไวน์
อืม
อะไรดี
อืม
คนส่วนใหญ่ไปที่โรงแรมโอ้โหเจอราคาไวน์แพงมากก็จะบอกว่าโอ๊ยไม่รู้จะเลือกอะไรเอาเลือกจากราคาแล้วกันมีสตังค์จ่ายแพงหน่อยได้ไวน์ดีแน่นอนไวน์ที่แพงส่วนใหญ่มักจะเป็นไวน์ที่ดีเพราะฉะนั้นเลือกจากตรงนั้นถามว่า
อืมอืม ฮะ
เราจะเริ่มต้นไงเราเริ่มต้นจากกลุ่มคนที่เขาสนใจการที่จะเรียนรู้มากกว่าที่จะบอกว่าเฮ้ยไปดูที่ราคาแล้วเขาจะดูว่าเฮ้ยมัน ไวน์ตัวนี้ทำยังไงถึงจะ
อืมอืม
เข้าถึงมันได้หรือว่าไวน์ตัวไหนที่มันน่าสนใจในช่วงนี้ไวน์จากฝรั่งเศส
ฮะฮะ
ตัวนี้เป็นตัวที่แบบโอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีข้อมูลพวกนี้ feed เข้าไปใน
อืมอืม
ตัว Facebook แฟนเพจของเราคือ
อืม
Wine Live
อืม
นะครับ
คือ Wine Live อาจจะเป็นที่ที่รวมตัวกันของคนที่มี passion กับไวน์มาแล้วประมาณหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้อง
รู้จักกับไวน์มาแล้วประมาณหนึ่งไม่ใช่หน้าใหม่เลยกับเรื่องของไวน์ถูกไหม
ถูกต้อง ถามว่าจริงๆแล้วหน้าใหม่ได้ไหมได้
อืม
เราก็จะมีเป็นการ educate เหมือนกันว่าเฮ้ยเราเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นเลยว่าเฮ้ยเราไวน์คืออะไรอ่ะไวน์คืออะไรมีไวน์แดงไวน์ขาวมี
อืมอืม
sparkling มีไวน์ฟองมาจากฝรั่งเศสมี
อืมอืม
Old World New World คืออะไร มีข้อมูลตรงนั้นหมดคือ
อืมอืม
เราไม่ได้ต้องการที่จะให้ Wine Live เป็นจุดที่แบบ
ฮะ
เราขายไวน์อย่างเดียวคงไม่ใช่เราต้องการ
ไม่ได้ขายของอย่างเดียว
ไม่ได้ขายของอย่างเดียวเราต้องการให้มันเป็นจุดศูนย์รวมของคนที่รักไวน์จริงๆมี passion กับไวน์เพราะฉะนั้นความรู้ได้เพราะคนที่เข้ามาใหม่ได้ความรู้คนที่
ฮะ
อยู่ในระดับเขาเรียกว่าเป็น intermediate เรารู้จักไวน์ระดับหนึ่งแล้ว
อืมอืม
ถามว่าจะเข้าถึงไวน์ที่ เขาเรียกว่าไม่ต้องเป็นไวน์ที่เป็น first growth เป็นไวน์ที่แพงมากโอ้โหแบบเขารู้อยู่แล้วว่า 5อรหันต์ไวน์อะไรไม่ต้องเข้าไปถึงตรงนั้นแต่ว่า
อืมอืมอืม อืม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 
ก็ไม่ได้อยากจะไปซื้อในไวน์ในซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะมาหาไวน์ที่อยู่ในระดับคุณภาพที่ดีได้รับการการันตีแล้วหาได้ที่ไหนมีคอมเมนต์เรียบร้อยมีบอกเลยว่าเฮ้ยคุณควรจะทานกับอะไร
อ้อฮะ
สกอร์มันเป็นเท่าไหร่คุณซื้อแล้วคุณคุ้มแน่นอน
อ้อฮะ
Wine Live
อ่า
มีทั้งหมด
ทีนี้นอกจาก อยากดื่มไวน์มาซื้อไวน์กับ Wine Live นอกจากขายตัวไวน์เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะของกิจกรรมที่จัดกันขึ้น
อือฮึ
ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกกิจกรรมอะไรกันแน่ที่คนมารับประทานข้าว
โอเค
ดื่มไวน์กันอะไรพวกนี้เนี่ยมันคืออะไรแล้วทำไมคนถึงต้องมากับ Wine Live อ่ะ
โอเค หลักๆคือ ไวน์เนี่ย ไวน์เขาเรียกว่าเรากิจกรรมที่เราจัดเนี่ยคือมันคือการทำ wine tasting นะ ครับ
Wine tasting อือ ฮึ
wine tasting เรียกว่าเป็น wine tasting wine dinner ก็ได้ wine tasting ก็ได้
อืมอืม
ถามว่า ไวน์เป็นพระเอกเลยไหมจริงๆแล้วต้องบอกว่าไวน์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณกินอาหารได้อร่อยขึ้น คือไวน์ไม่ใช่ตัวที่บอกว่าเฮ้ยมัน นำเลยนะแต่ไวน์ทำให้คุณทานอาหารในมื้อนั้นได้อร่อยขึ้นเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่มันจัดขึ้นคือ wine tasting หรือ
ฮะฮะ
wine dinner อะไรก็ตามเนี่ยคือ
ฮะ
เรามีการจัดแล้วว่าอาหารตัวนี้เราต้องทานกับไวน์ตัวไหน
อืมคือมีเรื่องของการ pair ระหว่างอาหารกับตัว
pairing ในการ pairing เรียบร้อย
ใคร pair ให้
ทางอาจารย์วิโรจน์เป็นคน pair ให้ทั้งหมด 100%
อ่า
นะฮะ
เสน่ห์ของการจับคู่ไวน์กับอาหารเนี่ยแล้วถ้ามันโดนมันเข้ากันพอดีเนี่ย ทำไมมันถึงจะต้องเอากูรูมาจัดให้เราทึกทักเขาเองแล้วมาจัดให้นี่มันไม่ได้
คือโดยทั่วไปจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณไปทาน เล็กไปทานร้านอาหาร ตามโรงแรมเนี่ย
อ่าอ่า
โดยมากจริงๆแล้วเขาจะมีจัดให้นะเขาจะมีจัดให้นะว่า pairing กับไวน์หลังๆมาเนี่ยเป็นเทรนด์ที่เขานิยมกันทำกันก็คือคุณมีเซตอาหารอะไรคุณโอ้ไปซื้อเลยหัวละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
7-8 พันบาทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมี
ว้าว
pairing เรียบร้อยว่าโอเคเซตอาหาร 5 คอร์สคุณมีไวน์อะไรบ้างคนละแก้วอาหาร
อ่าฮะ
1 จานไวน์1แก้ว
อ่าฮะ
แต่ในร้านอาหารอย่างนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการ pairing ก็คือมันมาแค่อาหารและไวน์
อ่า
คุณบนโต๊ะคุณจะได้เรียนรู้ด้วยตัวคุณเอง <laughs> คุณจะได้เรียนรู้ด้วยตัวคุณเองเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มากับ Wine Live เนี่ย มาดินเนอร์มาพร้อมกูรูคุณได้อะไรมากกว่านั้นคุณจะได้อะไรมากกว่านั้นคือคุณจะรู้
ฮะ
story ของมันคุณจะรู้ว่า
อืมอืมอืม
เฮ้ยทำไมมันถึงเข้ากันและทำไมถึงได้จัดให้มันเข้ากันคนบางคนเราก็จะคือเรียกว่าเหมือนเป็นอะไรที่ฝังหัวคนนะ
อืม อืมอืมอืม
คนทั่วไปนะว่าเฮ้ยโอเคไวน์แดงเข้ากับเนื้อ
อ่าอ่าอ่า
ไวน์ขาวกินกับปลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ทุกวันยังเป็นอย่างนั้นไหม
ถามว่ามันถูกต้องไหมมันถูกต้องแต่ถามว่าแล้วเพราะอะไรอ่ะ
อ่า
แล้วเพราะอะไรมันถึงเข้ากันแล้วเพราะอะไรไวน์ขาวถึงเอาเนื้อปลาอยู่ทำไมไวน์ขาวถึงเอาเนื้อวัวไม่ได้ถึงแบบพวก lamb หรือพวกอะไรพวกนี้ทำไมถึงเอาไม่อยู่
อ่า อ่าก็คือมา
แล้ว
wine tasting กับฝั่ง Wine Live ไม่เพียงแต่มาชิม ลิ้มรสแต่มาเรียนด้วย
ถูกต้องถูกต้องครับ
ฮะ
มาเรียนมารู้ข้อมูลเพิ่มเติมของกับไวน์ตัวนั้นได้รู้จัก
อืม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 
ไวน์มากขึ้น เรียนรู้ถึงเรื่องการ pairing ว่าทำไมมันถึงเข้ากันเพราะอะไรมันคือ
ฮะ
แล้วคุณจะได้รู้ไปถึงตั้งแต่ว่าองุ่นมันคือองุ่นพันธุ์อะไร แล้วทำไม ไวน์ตัวนี้มันถึงได้เข้ากับอาหารตัวนี้อ๋อเพราะว่าจริงๆแล้วคือองุ่นปลูกมาเนี่ยผมมีแร่ธาตุตัวนั้นตัวนี้นะมีดินแบบนี้เพราะฉะนั้นไวน์เขตนี้ถึงจะเข้าโอ้ต้องกินกับ
อืม อืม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 
lamb เลยนะเพราะว่าจะเอาอยู่เพราะว่ามี
อ๋อฮะ
mineral แบบนี้
ว้าว
มันมีข้อมูลหลากหลาย detail หลากหลายเพราะฉะนั้นการ pairing ไม่ใช่เรื่องง่ายนะไวน์มีเยอะมากไวน์มีเป็นหมื่นๆตัวในโลกนี้คุณจะ
อ่า อ่า
pairing ยังไงให้มันเหมาะสมจริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
อ่าอ่า ฟังดูเหมือน Wine Life สิ่งที่ Wine Life ขายน่าจะขายสุนทรียรส
ใช่ใช่ครับ
อะไรทำนองนั้นอ่า
ใช่ครับ
แล้ว อีกเรื่องหนึ่งจากเรื่องของทุกคนที่มากินไวน์เนี่ยนอกจากมารับประทานการอะไรกันแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คนมักจะชอบคาดหวังเวลาที่มาคือเรื่องของ networking
อืม
เดี๋ยวนี้ mingle ทั้งหลายอะไรพวกเนี้ยฮะ
อ่า
การที่จะเข้ามาเจอ network อะไรใน Wine Life เนี่ย ลูกค้าของ Wine Life เป็นใครอะ
ลูกค้าของ Wine Life จริงๆต้องบอกว่า อย่างที่บอกนะก็คือจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ดื่มไวน์แบบโอ้เซียนหรือเก่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการดื่มไวน์เนี่ยถ้าเมื่อกี้ฟังอาจารย์วิโรจน์คือแอบได้ยินนะว่าแบบโอ้
อืม ฮะฮะ
คือการดื่มไวน์คุณควรจะมีเพื่อนดื่มคุณควรจะมี companion ในการดื่มใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการดื่มไวน์เนี่ยนอกจาก
ฮะฮะ
companion ที่คุณรู้จักคุณอาจจะดื่มกับภรรยากับลูกกับอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่ไวน์หลายๆครั้งเนี่ยไวน์จะทำให้คุณได้เพื่อนใหม่ๆบนโต๊ะอาหาร ไวน์ดินเนอร์ไวน์ tasting บางทีคุณไม่ใช่กลุ่มเพื่อนกันทั้งหมดบางทีคุณมาได้รู้จักคนใหม่ๆคุณเดิน
อืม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 ฮะ
mingle กันชนแก้วกันได้แลก เปลี่ยนทัศนคติกันเพราะดื่มไวน์มัน คนหนึ่งคนก็ได้รสชาติไม่เหมือนกันนะบางทีมันเป็นการที่
อ่า
เหมือนทำให้คนเราได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้ว
อ่า
อย่างที่บอกคือ จริงๆแล้วเนี่ย ดีลต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยธุรกิจเดี๋ยวนี้คนจะรู้ว่าโอ้โหไวน์สำคัญมาก
อืม
ไวน์สำคัญมาก
คือบางทีดีลของธุรกิจอะไรที่เป็นล้านเป็นหลายๆล้านบางทีก็มาจากการชนแก้วไวน์ครั้งเดียว
อืม อืม ใช่ใช่ครับหลายครั้งเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า
อ๋อฮะ
คุณเห็นว่าบนโต๊ะอาหารเนี่ยจากที่ตอนแรกคุณมานั่งกันเฉยๆคุณไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครบ้างเขาจะเป็นคนที่ตำแหน่งคนนี้เป็น
ฮะฮะฮะ
CEO นั้นคนนี้เป็นผู้จัดการบริษัทนี้หรือว่าคนนี้เป็น
ว้าว อืมอืม
decision maker ของเป็น buyer ที่ไหนยังไงแต่เมื่อคุณดื่มไวน์กันคุณแลก
อืมอืม
เปลี่ยนข้อมูลกัน
อืม
แน่นอนว่าคุณจะเริ่มรู้จักกันแล้วซึ่งไวน์เป็นตัวกลางตัวเชื่อมที่ทำให้คนเหล่านี้เขามา
อืมอืม อืม
connect กันมาเชื่อมต่อกันได้อย่างง่ายดายมากบนโต๊ะอาหารเนี่ยทำให้บอกว่าดีลพันล้านเนี่ยบางที จบบนโต๊ะอาหาร
ว้าว
คุณไม่ได้ไปจบที่โต๊ะประชุมที่บริษัทนะส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้น
อืมอืม
นะครับ
นี่คือธุรกิจของ Wine Life นะครับ นอกจากเรื่องของ Product ที่เป็น Wine นอกจากเรื่องของกิจกรรมที่เป็นอย่างเงี้ยฮะ Wine Tasting ต่างๆ เราจะเห็นอะไรใหม่ๆจาก Wine Life หรือว่าให้น่าติดตามจากนี้และติดตามที่ไหนดี
ได้ครับWine Live นะครับก็จะมีเพจนะครับก็คือเป็น Wine Live ใน Facebook นะครับตอนนี้กำลังจะ on เข้าไปใน Facebook แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือไปติดตามได้ที่
ฮะ
Wine Live ณตอนนี้ ติดตามได้ที่เพจอีกเพจหนึ่งแล้วเหมือนกันก็คือ Loader V นะครับ Loader V ก็จะเป็นเพจอีกเพจหนึ่งเขาเป็นจุดเริ่มต้นของเรา
ฮะ เดี๋ยวแท็กเข้าไป
นะครับ ได้เดี๋ยวให้เล็กแท็กเข้าไปก็ไปติดตามดูได้ตรงนั้นมีข้อมูลไล่ย้อนดูเนี่ยมีข้อมูลหมดเลยว่าไวน์องุ่นเป็นอะไรยังไงนั่นคุณเรียนรู้ได้หมดเพราะฉะนั้น
ฮะ อ่า
Wine Live ก็จะเป็นอีกแขนงหนึ่งซึ่งเดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้ครับผม
ฮะ อืม อืม ชัดเจนนะฮะว่า ไวน์ ไม่ใช่แค่ ไวน์ แต่ว่า ไวน์ มันคือสุนทรียรสและมันอาจบางทีมันอาจจะหมายถึงโอกาสในชีวิตและโอกาสทางธุรกิจด้วยซ้ำไป
ใช่ถูกต้องครับ
เดี๋ยวมีโอกาสได้พูดคุยกับ Wine Life ใหม่นะครับโอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณคุณไม้นะครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณที่ติดตามเพจ BizKlass เป็นเล็กมนชัยนะครับมีอะไรน่าสนใจก็คอมเมนต์ฝากไว้ตรงข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอคราวหน้าสวัสดีครับ